ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็หยุดใจไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ หยุดใจ ไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้นึกน้อมองค์พระหรือดวงแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งไว้ในกลางกาย หยุดนิ่ง เบาๆอย่างสบายๆอย่าหลับกันนะจ๊ะ ให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆละมุนละไม ทำใจของเราเนี่ยให้มันใสๆหยุดใจ ไปที่กลางกาย อย่าให้มันฟุ้ง อย่าให้มันแวบไปคิดเรื่องอื่น แล้วก็อย่าเผลอหลับ นะลูกนะ อย่าเผลอจนกระทั่งมันพลอยไปอย่างนั้น ให้มีสติ คือความรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา เป็นสัมปชัญญะให้ต่อเนื่อง โดยคิดเรื่องพระรัตนตรัยนะ องค์พระใสๆหรือดวงแก้วใสๆเราจะนึกเป็นภาพ หรือจะนึกเป็นภาพพระเดชคุณหลวงปู่ของเราก็ได้ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย หรือจะวางใจนิ่งๆเฉยๆก็ได้ นะจ๊ะ อย่าไปสับสนว่า เราจะเอาอย่างไหนดีหรือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่ต้องไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ สิ่งไหนปรากฏขึ้นมาในกลางใจเรา เราก็ยึดสิ่งนั้น เอาไว้เป็นหลัก เป็นเครื่องผูกของใจให้อยู่กับเนื้อกับตัวนะ กับที่ตั้งดั้งเดิมคือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่จะเข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัว เพราะฉะนั้นก็หยุดนิ่งเฉยๆอย่างสบายๆ มันทำความคุ้นเคยเอาไว้ กับศูนย์กลางกายนะจ๊ะ เราจะได้ไม่ต้องไปชะโงกมองหรือกดลูกในตาดู ต้องทำบ่อยๆกับศูนย์กลางกาย ให้ใจมันหยุดมันมาอยู่มันมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้ เราห่างเหินจากศูนย์กลางกายมายาวนานแล้ว ปล่อยใจให้ไปในเรื่องราวต่างๆ เพราะเราเข้าใจว่าสิ่งนั้น จะทำให้ชีวิตของเราสมบูรณ์ มีความเต็มเปี่ยม ไม่ต้องแสวงหาอะไรอีกแล้ว ซึ่งความจริงไม่ใช่ เราถูกดึงไปหมกมุ่นวุ่นวายกับสิ่งที่ ไม่ได้เป็นสาระแก่นสารอะไรนะ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นให้เราเพลินไป เพลินกับการติดตาม แต่มันก็ไม่ได้อะไร แค่เพลินๆกันไป อย่างไม่มีขอบเขตจำกัด ไม่มีวันพอนะ จนหมดเวลาของชีวิต หรือจนกระทั่งความแข็งแรง ความสดชื่นของร่างกายมันหมดไป แม้จะคิดได้ในวัยชราแล้วเนี่ย สังขารมันก็ไม่อำนวย เพราะเหตุนี้แหละ ตอนนี้เรายังพอไหวอยู่ ยังมีกายมนุษย์อยู่ ที่เป็นกายเดียวที่สร้างบารมีได้ เอาใจเนี่ยมาคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายบ่อยๆ เพราะห่างเหินไปนานแล้วเนี่ย มาคืนดีกับศูนย์กลางกายซะ โดยการมาหยุดมานิ่ง อย่าไปทุกข์ใจว่า หลับตาแล้วมันมืด มันไม่ได้เห็นอะไร หรือไปน้อยใจในกรณีที่ คนอื่นเขา เข้าถึงเขาเห็นได้ แต่เราเห็นไม่ได้ ให้ทำความเพียรกันเรื่อยไปนะ พยายามฝึกฝนอบรมใจกันไปทุกๆวัน ในวันธรรมดา ตามการบ้านที่ให้เอาไว้ ส่วนวันอาทิตย์ เราก็มาร่วมกิจกรรมกัน เมื่อเขาไม่หยุดวันพระเราก็หยุดกันวันอาทิตย์ มาปฏิบัติธรรมร่วมกัน ฝึกใจให้มันหยุดอยู่นิ่ง ในสิ่งแวดล้อมที่มันดีกว่าที่บ้าน เพราะมันห่างไกลจาก ความคุ้นเคยความกังวลอะไรต่างๆเหล่านั้น เราต้องมา มานั่งทำภาวนา วันนี้มันยังไม่นิ่ง ก็อย่าทิ้งความเพียร ฝึกไปเรื่อยๆฝึกหยุดฝึกนิ่งฝึกกันเรื่อยไป ทำใจเย็นๆสมาธิก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่ง มันมากพอที่ เราหยุดนิ่งได้ ตอนนั้นใจก็จะเริ่มโล่ง โปร่ง เบา สบาย รู้สึกว่าตัวมันขยายพองโตออกไป นั่นก็เป็นรางวัลสำหรับ ความเพียรที่เราได้สั่งสมอย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน และก็ณจุดที่ตัวขยายไป ก็จะถึงจุดจุดหนึ่งที่ มันหยุดได้สนิท ติดกลางอย่างสมบูรณ์ ถึงตอนนั้นใจก็จะตกศูนย์วูบลงไปภายใน แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมา ใส บริสุทธิ์ โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ลอยขึ้นมา หรือบางทีเราก็อาจจะเห็นเล็กเหมือนดวงดาวในอากาศบ้าง เหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญบ้าง เหมือนพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันบ้าง หรือโตใหญ่เกินไปกว่านั้นก็แล้วแต่กำลังบารมีของเรา ขอให้มันเป็นดวงจะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญ ดวงที่เกิดขึ้นกลางกายนั่นแหละ คือดวงธรรม ความบริสุทธิ์เบื้องต้นที่เกิดขึ้น เมื่อใจมันหยุดมันนิ่งแล้ว มันมั่นคงแล้ว มันสงัดจากกาม จากอกุศลธรรมแล้ว อันผ่านวิตกวิจารปีติสุขเอกคตานิ่งแล้ว เป็นหนึ่ง ยิ่งเรานิ่ง ยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่งเข้าไปสู่ภายใน เดี๋ยวธรรมดวงนี้ก็จะขยายขึ้นมา ขยายขึ้น วันนี้เราได้แค่นี้พรุ่งนี้ทำใหม่ ทำไปโดยไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเนี่ย ไม่ต้องไปคำนึงว่ามันจะเห็นหรือไม่เห็น ฝึกหยุดฝึกนิ่งไปเรื่อยๆ เพราะหยุดน่ะเป็นตัวสำเร็จ มันมีวิธีเดียวเท่านั้นแหละ อย่าไปแสวงหาวิธีใหม่เลยนะ มันไม่สำเร็จหรอก หยุดนี่แหละ หยุดใจนี่แหละจึงจะเป็นตัวสำเร็จ ให้เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัว เห็นดวงธรรม เห็นกายภายใน เห็นองค์พระ ซึ่งเมื่อจิตมันมั่นคงบริสุทธิ์ ตั้งมั่นแล้วเนี่ย สงัดจากกามและกุศลธรรมแล้ว สิ่งที่เห็นมันก็เป็นไปตามความเป็นจริง เห็นจริง และสิ่งที่เห็นก็เป็นจริง เพราะมันเป็นของจริงที่อยู่ภายใน ไม่ได้ปรุงแต่งขึ้นมาเลย เริ่มต้นจากเป็นดวงใสๆ แล้วเราก็ดูไปเรื่อยๆ การดูไปตรงกลางดวงก็คือการทำใจหยุดนิ่งนั่นเอง ถ้าไม่นิ่งเนี่ยมันไม่เห็น ถ้านิ่งแล้วมันก็จะค่อยๆเห็นขึ้นมา ใหม่ๆอาจจะรัวๆลางๆก็ช่างมัน แล้วก็ประคองใจเอาไว้ ให้ได้ทุกอริยบททุกกิจกรรม นั่งนอนยืนเดินอาบน้ำอาบท่า ล้างหน้าแปรงฟันขับถ่าย รับประทานอาหาร ทำงานทำการอะไรก็แล้วแต่ ประคองสิ่งที่ มันปรากฏเกิดขึ้นมาในกลางกายของเรา กลางท้องของเรา ไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ เหมือนแม่ไก่กกไข่นะ คือ มันก็กกทุกวันนะ ถึงเวลามันไปทำมาหากินมันก็ไป แต่ว่าใจเนี่ยพะวงกับการกับไข่ ที่จะกกให้เป็นตัว อยากเห็นลูกเจี๊ยบลูกน้อยๆของตัวนะเจาะกระเปาะไข่ออกมา เมื่อทำมาหากินเสร็จมันก็ไป กกต่อ กกไข่ให้ไออุ่นของตัว ประคับประคองชีวิตภายในเปลือกไข่นั่นน่ะ ให้ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย ไปตามขั้นตอนของชีวิต ว่าจะเร่งยังไงเนี่ยจะให้มันเป็นตัวเลยนะมันคงไม่เป็น มันมีเวลาของมันเหมือนกัน พอถึงเวลาเข้า มันก็กลายเป็นลูกเจี๊ยบ ที่พร้อมที่จะเจาะ เปลือกไข่ออกมา ที่จะอยู่เคียงข้างกับแม่ แล้วก็ได้รับการเรียนรู้การสอนจากแม่ต่อไป ดวงธรรมในตัวก็เช่นเดียวกัน ลัวๆลางๆก็ช่างมัน เรา ไม่คำนึงถึงมืดหรือสว่าง ชัด มากหรือชัดน้อย เห็นหรือไม่เห็น หน้าที่คือเรานิ่งอย่างเดียว เพราะว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จนั่นเองนั่นแหละ เราจะไปทำวิธีอื่นแล้วมันไม่สำเร็จ ก็กกไข่กันต่อไป แต่ฟองไข่ของเรามันกลมเหมือนดวงแก้วใสๆ จนกระทั่งพอถูกส่วนก็เป็นตัว เป็นกายเกิดขึ้นมา เป็นกายมนุษย์ละเอียด ออกมาแล้ว จากดวงธรรมนั้น เหมือนลูกเจี๊ยบที่ออกจากกระเปาะไข่นั่นแหละ ในกลางดวงนั้นจะมีกายเกิดขึ้น ผุดขึ้นมาเลย ในท่าที่นั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิ หยุดนิ่งนิ่ง แล้วเราก็จะได้เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด ซึ่งเป็นชีวิตในระดับที่ลึกกว่าปกติ เป็นกายที่ เราเห็นตอนเรานอนหลับแล้วฝันไป แต่พอตื่นเข้ามาก็ไม่ปรากฏ เพราะมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ จะเห็นในยามหลับ เราจะ เห็นได้ชัดเจนกว่าตอนฝัน เพราะมันเป็นกายภายในที่ควบคุมได้ มีสติ สัมปชัญญะ มันหยุดมันนิ่ง จะเป็น กายที่ควบคุมได้ เป็นความฝันใน ช่วงที่เราตื่นตัวภายใน แต่นั่นเป็นกายปรากฏที่เรา นอนหลับแล้วฝันไป มันจะปรากฏชัดขึ้นมา กายมนุษย์ละเอียดยังมีสิ่งที่ น่าศึกษาน่าเรียนรู้นะ ว่าตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดานะ กายมนุษย์ละเอียดเนี่ยลักษณะเป็นอย่างไร ออกจากครรภ์มารดาเนี่ย มันเป็นยังไงอะ เจริญเติบโตเรื่อยมานะกายมนุษย์ละเอียดเปลี่ยนแปลงไหม จากเด็กมาวัยรุ่น วัยรุ่นมาเป็นหนุ่มเป็นสาว วัยกลางคน วัยชรา กายละเอียดนี่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไหม หรือกายภายนอกใส่แว่นภายในใส่ไหม กายภายนอกพิการ กายมนุษย์ละเอียดนี่พิการไหม กายภายนอกเจ็บไข้ได้ป่วย กายมนุษย์ละเอียดเจ็บไข้ได้ป่วยไหม มันมีสิ่งที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้ เมื่อเราเปลี่ยนทรงผมใหม่เนี่ย กายมนุษย์ละเอียดเปลี่ยนแปลงไหม บางช่วงเราก็อ้วนน้ำหนักเพิ่ม บางช่วง เราก็ผอมน้ำหนักลง กายมนุษย์ละเอียดภายในมีอ้วนมีผอมไหม นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าศึกษา หรือกายเราไม่สูงแต่เราไปทำศัลยกรรมให้มันสูงขึ้น และกายมนุษย์ละเอียดมีส่วนสูงขึ้นไหม เห็นไหมจ๊ะ ว่ายังมีสิ่งเรียนรู้กันอีกเยอะ หรือเมื่อกายมนุษย์ละเอียดเนี่ย มันหลุดออกไปเนี่ย หลุดออกไปหน้าตามันเป็นอย่างไร และเมื่อเกิดใหม่ ในการเป็นภุมมเทวามั่ง เป็นลุกขเทวาเป็นอากาศเทวา มันเปลี่ยนแปลงไหม หรือหลุดจากกายหยาบนี้ ตายไปแล้วไปเข้าท้อง มารดาคนใหม่เนี่ย เปลี่ยนแค่ไหนอย่างไร เห็นไหมจ๊ะ ว่ายังต้องศึกษามันน่าเรียนรู้กันอีกเยอะ เวลาเรามีลาภมียศมีสรรเสริญ มีคนยกย่องชื่นชมมีตำแหน่งสูงสูง กายมนุษย์ละเอียดเป็นอย่างไร และเขาอยู่ได้อย่างไรเนี่ย เมื่อกายมนุษย์หยาบ จะต้องรับประทานอาหารหยาบ แล้วกายมนุษย์ละเอียดล่ะ มีอะไรหล่อเลี้ยงหรือปรนปรือ ให้ดำรงอยู่ได้ นี่คือสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ ภพภูมิของกายมนุษย์ละเอียดอีก ยิ่งกายทิพย์ก็ยิ่งมีสิ่งที่น่าศึกษาที่กว้างออกไป ในกายทิพย์ มีภพของกายทิพย์ ภพของสุคติ กายรูปพรหม ภพของรูปภพ ซึ่งเรียกว่ารูปภพ หรืออรูปภพ อรูปภพ เป็นที่อยู่ นี่แต่ละกายก็จะมีสิ่งที่ น่าศึกษาน่าเรียนรู้ จนกระทั่งถึงกายธรรมนั่นแหละ ทำไมถึงเรียกว่าพระรัตนตรัย ทำไมเรียกว่ากายผู้รู้ กายท่านเปลี่ยนแปลงไหม เห็นไหมจ๊ะ เป็นสิ่งที่น่าศึกษา แต่จะศึกษาได้ต่อเมื่อ เราเข้าถึง ซึ่งต้องอาศัยใจที่หยุดนิ่ง ดังนั้นเราจะมาท้อถอยละความเพียรไม่ได้ ต้องฝึกฝนอบรมใจกันต่อไป เหมือนแม่ไก่ที่ คอยกกไข่ประคับประคอง จนกว่ามันจะ เป็นตัวขึ้นมา ของเราก็เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ให้เราหยุดใจนิ่งนิ่ง ให้ใจใสใส อย่างสบายสบายไปเรื่อยๆ ถ้าเราเข้าไม่ถึงเนี่ยมันก็จะเหมือนชะโงกมองหรือเปิดฝาโหล ดูลงไป มันอึดอัดมันคับแคบ นอกจากทำความรู้สึกตัวขยายนั่นแหละ แต่ถ้าเข้าถึงเมื่อไหร่แล้วมันหลุดจากกายหยาบไปแล้ว ความรู้สึกว่าก้มมองจะโงกมองกดลูกตาไปมองมันก็หมดไป มันก็จะเห็นได้ รอบทิศทีเดียวทุกทิศทุกทาง มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เราหยุด นิ่งนะจ๊ะ อย่างสบายสบาย